ทีเดียวเลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเกดจะมาแชร์นะคะสูตรอาหารเช้าของเกดนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอาหารเย็นในบางมื้อนะคะอาหารเช้าของเกดนะคะก็เริ่มหลังจากเกดออกกำลังกายประมาณ 10-15 นาทีนะคะแล้วแต่ อารมณ์ <laughs> ก็ปกติอยู่ที่10 นาทีนะคะแล้วก็จะกลายมาเป็นไอ้ถ้วยปั่นๆนี้นะคะเดี๋ยวสูตรนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเกดใช้อะไรบ้างนะคะสำหรับแก้วนี้ค่ะก็ง่ายมากเลยนะคะวิธีการกินนะคะก็ ดมก่อน
เพื่อให้รู้ว่า มันจะพอกินได้นะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ชินกับการ ดื่มหรือว่าการกินอาหารเช้าแบบนี้นะคะก็อาจจะมีความไม่ชินค่ะก็ดมให้กลิ่นมันเข้าไปในจมูกเยอะๆก่อนค่ะจะได้กินผักนะคะกินผลไม้ที่เราใส่ไปแล้วก็ผลไม้ที่เราชอบนะคะ
แล้วเกดก็จะกินให้ดูว่ามันกินได้จริงนะคะเพื่อนๆเนี่ย ทีเดียวเลยนะคะ การเก็บนะคะจะบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าให้ระวังว่าอย่าเก็บเกิน1 ชั่วโมงนะคะ <laughs> เพราะว่าผักที่มันสดๆมันจะทำให้แบบ มันไม่อร่อยเหมือนตอนกินสดๆนะคะ ก็มีเตือนไว้แค่นี้นะคะว่าการกินอาหารเช้าแบบนี้นะคะก็ระวังแค่นี้เพราะว่าถ้ามันเริ่มไม่สดปุ๊บมันจะไม่อร่อยแล้วก็อาจจะทำให้เราท้องเสียได้ค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะเกดใช้แครอท บรอกโคลี spinach นะคะแล้วก็กีวีนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ผักผลไม้ที่เราชอบลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาคือคอลลาเจนนะคะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะอันนี้เกดแนะนำนะคะของเพื่อนเกดเองค่ะ ส่งมาให้เกดลองกินนะคะก็ หน้าใสแค่ไหนก็ไปดูเอาเอง <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็น โยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆ1ถ้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้มีจุลินทรีย์ที่ดีนะคะทำให้มีโปรไบโอติกนะคะ ช่วยย่อยค่ะแล้วก็โปรตีนผงนะคะเกดใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นรสช็อกโกแลตอ่อนๆค่ะ1ช้อน26กรัมนะคะ แล้วก็น้ำส้มค่ะ ปกติเกดจะใช้อัลมอนด์มิลค์นะคะแต่ว่าวันนี้มันหมดเกดก็เลยใช้น้ำส้มแทนค่ะเพื่อนๆแล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะอันนี้ก็จะตวงได้ประมาณ3แก้วนะคะเพื่อนๆ
อาหารเช้านะคะเพื่อนๆเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกกินที่ถูกต้องแล้วก็การกินด้วยนะคะต้องกินอาหารเช้านะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆต่อวันนะคะแค่นี้ค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้รูปร่างนะคะแล้วก็ผิวพรรณนะคะที่สมใจอยากโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากนักนะคะไม่เหนื่อยมากนักเกดไม่ได้นักออกกำลังกายตัวยงนะคะก็คือออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยให้ มัน confirm มัน firm ขึ้นนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีก้งมีกล้ามเหมือนนักออกกำลังกายอื่นๆที่เขากล้ามสวยๆนะคะ แค่ให้ร่างกายมันไม่แผลดูแผลมากไปแค่นั้นเองค่ะ ก็ยังเป็นคนชอบความมีเนื้อหนังมังสา <laughs> โอเค วันนี้นะคะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรลดน้ำหนักมื้อเช้าสูตรอาหารเช้าของเกดนะคะ ในการควบคุมดูแลรูปร่างของเราค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทำทานมื้อเย็นได้นะคะ แต่ว่าลดปริมาณโปรตีนลงนะคะ ฟังดีๆนะคะ อย่ากินโปรตีนเหมือนเดิมนะคะลดโปรตีนลงค่ะ แค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถคงรูปร่างเราได้นะคะ แบบกินสบายๆค่ะ มื้อกลางวันกินไปเลยนะคะ เยี่ยงราชาราชินีกินเยอะๆค่ะ มื้อกลางวันนะคะ โอเค วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดี มีสุขภาพที่ดีค่ะ บ๊ายบาย